ศุภจีมึงบอกมันจะไม่มีปัญหาได้ยังไงหรืออาจจะไม่มีปัญหาจริงก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไทยกับเขมรก็ไม่มีการค้าขายอะไรกันมากมายเพราะว่าเราปิดด่านถูกต้องไหมเราปิดด่านก็มันก็ไม่มีการค้าขายอะไรกันอยู่แล้วถูกป่ะนอกจากประชาชนเนี่ยจะเดินเล็ดลอดออกมานะคะไปใช้ในเช่นเอ่อจะนอกจากว่าจะมีประชาชนของต้องฝั่งเขมรเนี่ยอาจจะไปใช้ช่องทางอื่นนะที่ไม่ได้ช่องทางแถวสระแก้วอาจจะไปใช้ช่องทางที่เป็นทางลาวก็ได้และข้ามฝั่งจากลาวมาทางไทยก็ได้นะเพื่อที่จะมาซื้ออุปโภคบริโภคของเราแต่มันต้องผ่านลาวแล้วก็ไปถึงเขมรถูกต้องไหมแต่ในขณะเดียวกันวันนี้ศุภจีบอกว่า <coughs> อาจจะไม่อาจจะไม่เอ่อมีปัญหาทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายชายแดนเรื่องของการค้าขายชายแดนก็ต้องบอกศุภจีว่าเวลาพูดก็พูดให้มันชัดเจนนะ ถ้าบอกว่าไม่เอ่อไม่กระทบค้าขายระหว่างไทยกับเขมรใช่ ศุภจีพูดไม่ผิดเพราะว่าไทยกับเขมรมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ค้าขายกันมาตั้งนานแล้วเพราะว่าไทยมันปิดด่านนะมันไม่ได้ค้าขายกับเขมรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นศุภจีพูดกูก็งงๆเหมือนกันว่าตกลงแล้วมึงพูดเนี่ยมึงพูดโดยรวมหรืออะไรยังไงนะพูดแบบว่าจะให้รัฐบาลดูดีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เวลาพูดแล้วเจาะลึกหน่อยแต่ถ้าบอกว่าปัญหาการชายแดนระหว่างไทยกับลาวของเราก็ปกติปัญหาชายแดนไทยกับฟิลิปปินส์หรืออะไรเงี้ยที่เราติดอะปัญหาตรงนี้มันก็ไม่เกิดอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาเรามีปัญหาอยู่แค่ใครเรามีปัญหาอยู่แค่เขมรแล้วเรื่องของการค้าขายเนี่ยนะเราก็ไม่ได้ค้าขายกันมันมานานแล้วเพราะเราปิดชายแดนแต่มันมีคำถามอีกมานะพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะวันนี้เนี่ยไปฟังอยู่สื่อสื่อหนึ่งเหมือนกันไม่กล้าพูดไม่อดีตแม่ทัพนะอดีตแม่ทัพก็มาให้สัมภาษณ์กับช่องช่องหนึ่งเหมือนกันในช่วงในช่วงสายๆของวันนี้ เอ่อผู้สื่อข่าวของช่องเนี่ยเขาก็มีการตั้งคำถามว่าอ้าวท่าน เขายังไม่ได้ตัดน้ำตัดไฟเหรอเพราะว่า นายทหารท่านนี้เป็นคนพูดว่า มันมันต้องกลับมาที่ประเทศไทยด้วยนะ รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยท่านมีท่านสามารถสั่งการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วท่านสั่งการได้ได้เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตัดน้ำตัดไฟเพราะมันเป็นอำนาจหน้าที่ของท่าน ทีนี้สื่อคนที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาเลยพูดขึ้นมาว่าอ้าวท่าน ทุกวันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยยังไม่ได้ตัดน้ำตัดไฟเหรอแม่ทัพคนนี้ก็เลยพูดขึ้นแบบว่าก็ไม่รู้สิท่านลองไปสืบเอาดูสิอ้าว เราเป็นคนฟังข่าวเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอ้าวตกลงแล้วเนี่ย นะคะอ้าวตกลงแล้วเนี่ยสรุปว่า สรุปแล้วไอ้ที่บอกว่าตอนนี้เราตัดไฟตัดน้ำเขมรไปแล้วไม่ใช่เหรอ ถูกต้องไหมแต่กลับกลายเป็นว่าอ้าวยังไม่ตัดเหรอวะเนี่ย ยังไม่ตัดเหรอวะ เราก็เลยตั้งคำถามอ้าวตกลงไม่ตัดเหรอวะเนี่ยหรือหรืออะไรยังไงนี่กูเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย ทีนี้เขาก็เลยพูดกลับมาว่าแล้วมันจะตัดได้ยังไงเล่า นะมันจะตัดได้ยังไงก็ในเมื่อ นะไปดูตามตะเข็บชายแดนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขมรเนี่ยมันใช้ไฟจากเรานะ ถูกต้องไหมแล้วไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ตึกไอ้ตึกคาสิโนบางแห่งตอนนี้ก็ยังเห็นสว่างไสวอยู่เลย แล้วไอ้บางพื้นที่บางตลาดที่มันใช้กันในพื้นที่ตามครัวเรือนเนี่ยของไอ้เขมรเนี่ยมันก็ยังใช้ไฟอยู่เลยเขาก็เลยบอกว่าเอ้าท่าน นะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เห็นเป็นข่าวแบบว่าเขามีเครื่องปั่นไฟเองไม่ใช่เหรอมีเครื่องปั่นไฟเองไม่ใช่เหรอทีนี้ คนนี้เขาเลยตอบกลับมาว่าจริงเหรอลองไปดูสิมันใช่เหรออ้าว ถ้างั้นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเวลานี้เนี่ย ไอ้คนที่นั่งควบตำแหน่งอยู่ด้วยก็คือไอ้นายกไม่ใช่เหรอวะ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าอ้าวตกลงแล้วเนี่ย นะฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กันด้วยนะคะเข้าไปสอดรู้สอดเห็นกันหน่อยสิคะว่าตกลงแล้วเนี่ยประเทศไทยแม่งตัดไฟจริงหรือเปล่าวะตัดน้ำจริงหรือเปล่าวะ และอีกพวกนึงด้วยนะคะว่าแม่งตัดเน็ตจริงหรือเปล่าวะ เออนี่นะเริ่มจะมีคำถามมาแล้วนะคะเริ่มที่จะมีคำถามมาให้หนาหูแล้วนะใครหลายๆคนอดีตแม่ทงแม่ทัพเนี่ยก็เริ่มสัมภาษณ์แล้วนะคะเริ่มออกมาให้สัมภาษณ์แล้วแสดงว่าไอ้ตอนที่ตัดเนี่ยนั่นหมายความว่ามึงตัด แบบลวงโลกหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่รู้นี่อย่างเราเนี่ยนะติดตามข้อมูลข่าวสารกันอยู่ตามหน้าจอติดตามข้อมูลข่าวสารกันอยู่ตามหน้าสื่อสื่อตอนนี้เราไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ถูกต้องไหมคะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันบอกว่าตัดแล้วทำท่าตัดแล้วทำท่าตัดแล้วแต่ที่สุดแล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้ตัด หรือเปล่าคำถาม นะคะคำถามก็เลยจะตกลงแล้วที่เป็นภาพออกมาเนี่ยมึงตัดจริงตัดปลอมนี่มึงลวงโลกอีกแล้วเหรอวะเราก็ยังมีความรู้สึกแต่ก็ไม่เห็นเขมรแม่งที่จะมันเดือดร้อนเลยนะก็อีแค่ปิดชายแดนเพียงแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของการปิดชายแดนแต่ไม่เห็นมันมีแต่ไม่เห็นไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะหรือไอ้ผู้นำเขมรเนี่ยมันจะออกมาบอกเลยว่าเออ เปิดไฟให้เราหน่อย หรือมันไม่มันไม่เห็นมีการร้องขอเลยมีแต่มันแหกปากร้องแรกร้องขอเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดด่านอย่างเดียวแต่ไอ้เรื่องตรงเนี้ยก็ยังไม่เห็นเลยนะคะที่ ที่มันจะเขาเรียกอะไร ที่มันจะออกมาบอกเลยเราก็เลยยังสงสัยย้อนกลับไปว่าเออตกลงแล้วเนี่ยนะที่บอกว่าเราเนี่ยตัดไฟมันแล้ว นะตกลงเราตัดจริงเปล่าวะ ตกลงเราตัดมันจริงหรือเปล่าวะคำถามอีกแล้วค่ะพี่น้อง อย่างที่บอกนะคะไอ้กัมพูชามันเปิดฉาก นะลุกลานบ้านเราประเทศไทยก่อน แล้วรอบนี้ นะคะก็ไม่ได้เป็นรอบใหม่นะคะรู้สึกว่าจะเป็นรอบที่สามที่สี่แล้วมั้ง ในขณะเดียวกัน เรากองทัพของเราที่เข้มแข็งโดยเฉพาะนะคะกองทัพอากาศไทยตอบโต้หย่อนไข่นะเพื่ออะไรคะพี่น้อง ตอกย้ำให้รู้เลยว่าไอ้เขมรไอ้ชาติชั่ว มึงจงรับรู้ไว้เลยว่าประเทศกูประเทศไทยนะเป็นประเทศที่รักสงบแต่พวกกูเนี่ย คนไทยหรือทหารไทยของพวกกูถึงเวลาลบแล้วลบไม่มีขลาดแน่นอนแล้วไม่เคยลุกลานใครก่อนด้วย สมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชาของเรานะก็ต้องยอมรับก็ต้องบอกกันละค่ะพี่น้องว่ากลับมาปะทะเดือดกันอีกครั้งหนึ่งและมีข่าววงในในที่ประชุมนะคะระดับสมชเหมือนกันทั้งผู้นำเหล่าทัพตอนนี้นะคะร้องขอมาจากร้องขอไปถึงรัฐบาลเลยนะคะว่า รบเที่ยวนี้เนี่ย นะคะรบเที่ยวนี้ ขออย่าให้รัฐบาลเนี่ยอย่ามาสั่งหยุดยิงโอ้โหชัดเจนค่ะพี่น้องนะคะพูดแล้วยังขนลุกเลยค่ะ ถึงได้บอกให้เขาว่า อย่าให้เหมือนคราวที่นะฮะมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะบอกเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ย นะคะเราต้องรักษาอธิปไตยของเราไว้แต่เราก็ต้องอะไรคะพี่น้องแต่เราก็ต้อง เอ่อไม่ย่นท้อค่ะนะคะแล้วก็อย่าได้สั่งหยุดยิงเป็นอันขาดแล้วทหารไทยของเรานะคะบอกได้เลยนะคะว่าครั้งนี้เขาจะทวงคืนพื้นที่ของประเทศไทยนะคะเขาจะทวงคืนพื้นที่ของประเทศไทยแล้วบอกได้เลยนะคะว่าฟังมาจากแม่ทัพนายกองของทหารทุกเหล่าทัพ โดยเฉพาะเมื่อวานที่ตะยุยพูด นะ มีเส นะคะมีเสของกองทัพบกท่านหนึ่งพูดได้ใจตะยุยมากเลยพูดได้ใจคนไทยทั้งประเทศมากเลย ว่าต้องทวงคืนพื้นที่ของประเทศไทยแล้วขณะเดียวกัน การจะทวงคืนพื้นที่ประเทศไทย ก็ต้องสอนและสั่งและจัดหนัก นะคะทางกัมพูชาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด และต้องสอนนะระหว่างที่ทวงคืนพื้นที่ของประเทศไทยก็ต้องสอนก็ต้องจัดหนักไอ้ฮุนเซน นะไอ้ฮุนเซน นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะไอ้สัตว์ฮุนเซนเมื่อวานนี้เนี่ย นะคะนั่งบัญชาการด้วยตัวเองด้วยไอ้ชาติชั่วเดรัจฉานตัวเนี้ย มันไม่ได้นึกถึงเขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้นึกถึง ชีวิต ทรัพย์สินของคนในประเทศไทยมันเออของคนในประเทศของมันหรอกไม่ใช่ของของเรานะ ไอ้ฮุนไอ้เฮียฮุนเซนเนี่ยมันไม่ได้มานึกถึงนะคนใน ประเทศของมันหรอกมันไม่ได้มานึกถึงนะทหารของมันหรอก มึงจะตายเท่าไหร่เรื่องของมึง นะแต่พวกกู ต้องแพ้ไม่ได้นี่คือความคิดของไอ้เฮียฮุนเซน ในขณะที่ไอ้ฮุนเซนเนี่ย รอบนี้อย่างที่บอก มานั่งเห่านั่งหอนั่งบัญชาการด้วยตัวเองเลย นะแล้วสุดท้ายเมื่อวานนี้ใช้มุกเดิมๆนะใช้มุกเดิมๆโดยโดยอะไรรู้ไหมคะโดยการโพสต์นะออกมาบอกว่าไทยเนี่ยนะคะยั่วยุมันก่อน แล้วก็ใช้มุกเดิมๆนะคะให้อีนางดอกมาลี นะคะซึ่งเป็นโฆษกของทหารฝ่ายมันนั่นแหละออกมานั่งตอแหลโพธนานั่งความตอแหลออกมานะคะว่าฝั่งไทยของเราเนี่ยนะคะยิงไปทางมันก่อนยั่วยุไปทางมันแหมไอสัตว์เดรัจฉานนะอีดอกดอกคนพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าไว้กันไม่ได้หรอกค่ะ บอกให้เลยนะสำหรับอีมาลีเนี่ยนะถ้าตอนยังไม่เป็นโฆษกนะ สะเดวแห้วเลยจริงๆแล้วแม่บุ๋มนี่ก็เก่งนะตอบอีมาลีได้ทุกช็อต และไอ้ฮุนเซนเดบอกว่าไงรู้ไหมไม่คิดว่า นะคะ บ้านเราประเทศเราเนี่ย นะคะจะอะไรรู้ไหมคะ จะไปยั่วยุเขาก่อน เป็นไงคะ บุ๊กแบบนี้ไอ้ฮุนเซนไอ้สัตว์สันดานระยำเนี่ยเขาใช้มาตลอดละค่ะพี่น้อง และในสมัยที่ช่วงนายกแพทองธารจำได้ไหมคะนะฮะไอสัตว์ฮุนเซนนี่ก็เหมือนกันก็ปล่อยคลิปนะที่ที่มันเนี่ยพูดกับนายกแพทองธารนะจนนายกแพทองธารไปเรียกคำว่า uncle แล้วถึงขนาดตก ตกเก้าอี้ไปเนี่ยก็เพราะไอสัตว์เดรัจฉานตัวนี้แหละแล้วเป็นไงล่ะนะฮะทุกวันนี้เนี่ยไอคนที่เอานายกแพทองธารเนี่ย ตกเก้าอี้เนี่ยทุกวันนี้ คิดได้หรือยังวะกูอยากถาม นะฮะคิดได้หรือยังวะ